วิดีโอนี้ จัดทำขึ้นมาเพื่อ บูชาครูบาอาจารย์ ห้ามผู้ใด นำไปดัดแปลงแต่งเติมใดๆทั้งสิ้น หากแต่สร้างขึ้น เพื่อมาเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์ สืบไป
สุขัง พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิปูชยันติ มหาเถเร ปมาเทนะ ภวาลตเย นากตัง สัพพังอปลาทังขมัทเมพันเต อาจาริเย ปมาเทนะ ภวาลตเย นากตัง สัพพังอปลาทังขมัทเมพันเต ของสามสังฆะสามละครั้งสาม
งานไหว้ครูแต่ละครั้งโอยดังกองว่าทั่วไป โอ้ยฟังแน่น แม่นแกนธรรมมงคลลำ แก่สุคน สาธุเอาเด้อ โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ยนอ
องค์องค์
ดีใจ
รวย
เห็นไหม
ก็ชี้มันออกเนี่ย
อ๋อปกติมีดแบบนี้สิบ่เฮ็ดคมแม่นบ่ครับ
ผมเฮ็ดมีดตัดพิษผมไม่ได้เฮ็ดมีดหมอ
อาจารย์ท่านสั่งให้ไม่คมผมก็เลยบอกช่างเอาไม่คม
ถ้าว่ามีดตัดพิษนี่คือ ยามเขาอาบน้ำมนต์เนี่ยคนโบราณเชื่อว่าถ้าสมมติว่าเขาอาบน้ำมนต์ลังเทียมันมีพิษ
โอ้
มีดหมู่นี่ก็มีมีดตัดพิษตำรามันก็สิบอกว่า ให้บรรจุด้วยยามุกใหญ่ ยามุกใหญ่สมัยตะกี้นี่ ยามคนไปหาหมอเขาว่า หมอปั้นยาลูกกรอนให้ว่าล่ะมันเหลือกับแปะให้กันไว้
ครับ
มันเหลือกับแปะให้กันไว้
ครับผม
สารพัดยา
งานประณีตนะ
ช่างตีวัดหนองโพ
งานประณีต
แล้วแกไม่ดึงเชงด้วยนะ คุยง่ายด้วย
บัดนี้เวลาเขาอ่านเขา จะต้องใช้คาถาปากหรือว่าคาถาโชคลาภคาถา
ก็ถามนี้
โดยเฉพาะเรื่อง
จ้ะ
แล้วก็จาก
ถ้าปราบผีกับว่าคาถากินผี คันปราบเสนียดกับว่ากันเรียกคาถาคัดพืช
ครับ
ถอนของ อยู่ปลายนี่ เยะ
งานดี
ดีแล้วก็สั่งตีได้ทุกเนื้อ
พระวิชะ คัดสะ คาถาถอดของคาถาพระเจ้าพรหมโลก อันนี้ของมันนี่ ของสันนี่ก็ต้องการ กินผี ของคมมันที่
อันนี้ที่เลยบอกครับ
เนี่ย
นี่
อันนี้ก็เทวธรรมเทวธรรมกับคาถาปราบผีเนี่ย ที่มันแตกออกมาเป็นฮิริโอตเก้าบั้ง มันมาจากฮิริโอตปะสัมปันนาเนี่ยมาจากพระสูตรเนี่ย ไปเบิ่งไป
เอาไปเลย
เอามีกี่คน
ห้าครับ
เป็นรูป
พระหนึ่งครับ
พระเอาเลขอะไรจ๊ะ 9โอ้เลขงามคุณโยมได้จันไดขะน้อย
อันนี้เลขหก
พระต้องเลข5ขายจ้าขายบาทหนึ่งจ้า
100
นี่วะ
ผมครับ
อันนี้อะไรจ๊ะ
เลขหนึ่งครับ
เอาเลข 9
บอกเลย
อันนี้ของหลวงพีครับ
เอาไปขาย เนี่ยค่ะ
ในครบก็ได้ครับ
ขายให้ผมนี่ อันนี้เพิ่นออกทุนเฮ็ดตัวบ่ได้ออกเอานี่บ่
อ้าวขาดเล่มหนึ่งครับ
ตัวดีก็เอาก็ขายให้หน่อย
อ๋อครับได้แล้วครับ
อันนี้ใบสำลี
นี่ยังไง เลข7ก็ดีนะ
จะเอาไปหยังอ่ะถ้ามีเจ้าของเอามาให้ผมเลย
ว่าพ่อแม่ถ้าแม่บอกจะหันกลมให้พ่อแม่มันแตกเลยพอ ไอ้
เพิ่นใส่ม้วนสารหลายดิ
ครับมันเล็กว่าอะไรได้แค่3 เหรียญไหมครับ
คุณละร้อยกันเลย
ไม่มีแล้ว100ไม่ได้
ผมไม่บาท ผมก่อนจะนำคืนไปก่อน
ขายถูกๆจ้าซื้อไหมจ้า
อันนี้ครับ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้เปิดบูชาครับ
จ้ะ อันนี้ไม่ขาย ขายแต่เล่มใหญ่
พบโลกว่างไงวะ
แต่น้อยต้องไปเปิดเมือง เนี่ย ปะศีสะคัดสะ มันเป็นคาถาคัดของอ่ะ
ครับร้อยนึงโลบาทเนี่ย2 บาทนึงละ
บาทเดียว
ไม่มีเหรียญครับ
ครูครับ
มีแต่เศรษฐีเว้ย ครับเฮงเฮงรวยรวย ขายเป็นจะรวยเถอะวะ
รวยครับ ซ้ำนี่ก็20,000 กว่าพอดีครับ เดี๋ยวพวกผมจะไปจ่ายกันเองครับ
หันกันด้วยครับอาจารย์
เดี๋ยวจะไป
เอาไว้ใส่นี่
27,000 กว่า
ใส่มือนึง มันถึงมีผักมันถึงมีประโยชน์ มันมีเลขด้วยมีจำนวนชัดเจน
ครับ
เลข3นี่มัน
นี่ไง บนเสมาอาจารย์ บนเสมามีเลข เห็นป่ะบนเสมา
ไหนอ่ะ
เนี่ย
นี่ไงเลข
อ๋อนี่
ถ้าเขาถามว่าในการมีอย่างเนี้ยมันก็มียามุกไง มียาถอนของแขก ยาถอนของสายวัดวังยาว กับยาถอนอีก สายหนึ่งว่ากล้าว่าถึงเพื่อนแบบเพื่อนดัง
อ๋อ รู้แล้ว
ผมถอนบ่ครับ
รู้แล้ว
ผมถอนเป็นบ่ครับ
โอ้อาจารย์แดงรู้เลยอ่ะ
ก็เลยใส่กับยามุกไง
หาอย่างนี้ครับอุ้ยหากันตาแทบกระเด็น
ผมได้มาหน่อยนึงผมใส่ไปเบิดเลย
ครับผม
แสดงว่าในถุงนั้นก็มีนะครับ
มี
เหลือที่ผม
จะไปใส่ไป ถึงห่านถึงผา
มันถอนเบิดได้จาน
ถอนเหมือนเลยดิ
ผมเก็บไว้อยู่ข้างนอก
ถอนหมดนะครับ
ที่เก็บมวลสาร
แล้วมีดนี่ขึ้นห้านไว้ได้ปะครับ
ใส่
นี่ว่าเป็นอย่าง
ย้ำย้ำเอาบรรจุแล้วนี่ย้ำเขามาจานกันเขาสิจานนะผูกโมมัดพุทธรัทาลิงยาตุนสวะหะแล้วก็นะหน้ากันกังมูกันตังพุทธกันตังคากันตังยะกันตัง เพราะว่าเขาสิจันว่าให้ตัวเนี่ย อันนี้ผลต่อเขาต่อของอื่น
ไหนผมไม่ของ
หลอกที่อย่างเขาต้องบรรจุกันเพราะว่าย้ำเขาเห็ดย้ำเขาป่าผีนี่
เอามาให้อาจารย์ต้องการนี่
ระวังใบมีดกับเขานี่มันสิมีอันนี้กัน
ไม่ใช่ครับ
ครับครับเมียนดีครับ
ว่าให้ผีมันเข่าเขาว่าให้ของมันกลับเข่าเขา
เขาบ่ได้
แล้วเราเมื่อกี้ที่ว่าให้จับตรงนี้
อันนี้ย้ำอาบน้ำมนต์ไง
อ๋อน้ำอาบน้ำมนต์ อ๋อน้ำอาบน้ำมนต์จับได้
เอาว่าจับสิใส่ยังไงล่ะ
ว่าแล้วครับแบบว่าสัมผัสปะ
บ่ที่ตรงนี้
ใบอ่ะนะครับ
ถ้าถอดของกะ ปะจิตนั่นหรือนี่ล่ะ คัชชะนี่ล่ะ คาถากินผีก็ให้ไปแล้วนี่
ครับ
บอกกันเทวธรรม
เราทำยังไง
เทวธรรมก็หาในพระสูตรนะฮิริโอตปะสัมปันนาน่ะ
จำได้ไปถึงอยู่กับว่าสมัครได้ <laughs> เทวธรรมเก้าสั้นนี่แต่ว่าถึงจำได้ที่ตรวจสอบสมัคร
บอแมนมันตะแรกมันมีแต่ฮิริโอดมันเป็นคาถาบทเดียวแล้วมันแตกจะแตกออกมาเป็นฮิริโอดเก้าบ้างเด้
ครับ ทำ
ฮิริโอตปะสัมปันนานี่มันเป็นคำในพระสูตร
เทวธรรมเก้าสั้น
มันเป็นบทเดียวอยู่ใน พระสูตรนี่มันจะเป็นคาถาบทเดียวสี่วรรค มันจะมาแตกเป็นม้วนเด้
ก็ใส่ทั้งบททั้งพระสูตรแล้วบ่ครับ
มันเป็นบทเดียว
เป็นบทเดียว บ่ยาว
พระอาจารย์จำได้บ่ สุกายอย่าง
มันอยู่ไทย
สุกาธรรมา แม่นบ่ครับ
วันผ้าใหญ่ในหนังสือวันที่กับ
บ่เทวธรรมเลยก็มีเนาะคาถาเทวธรรมก็บทเดียว
งานครับในหนังสือวันที่ในหนังสือวันที่กับ
เคยเพราะว่าผมเคยจดอยู่ในหนังสือธรรมเก้าบทนี่
นี่คาถาเทวธรรมคาถาสองพัน
กินผีเอาน้ำผู้ใดอาจารย์
หมายเหลือสี่เหลี่ยม
ปัญหากินผีเอาน้ำผู้ใด
กินผีตอนที่บวนอย่างนี้ เทวธรรมก็อยู่น้ำแก่นั่นแหละเพราะว่า ข้าน้อยจานไป10 เล่ม2 เล่มว่าแล้วให้แก่จาน2 เล่มเหลือไว้ให้แก่เสียเดียว12 เล่มเหลือไว้ให้เจ้า2 เล่มซะแล้ว แผ่นทองคำทำเข็มก็จานเสร็จแล้ว
ครับ
ตะกรุดก็จานเสร็จแล้ว ไม่เป็นหนี้กันนะ
ครับ เหลืออีกรอบหนึ่งแล้วครับเข็มทอง
อู้ขายของพอดีเหลือ4 เล่ม ขายบ่หมดเลยเหลือ7 เล่ม
ข้างล่างนี่ครับครูโอครับ
รางว่าท่านไหนชื่อครับ
แล้วอันนี้เอาไว้ขายเหรอไม่เอาไว้ติดตัวเป็นเมืองนอกคนละเล่มบ้างเหรอ
ครับครับ ก็เดี๋ยวรอเปิดจองครับ
อันนี้ก็ลงนะนี่นะ
เหน็บกระเป๋าเสื้อดีเลยนะ
จานนะ
อันนั้นเป็นใบอะไรอาจารย์ทองเหลืองเหรอ
จาน
ทองเหลืองใบทองเหลือง
อ๋อ
ต้องจานเห็นไหม ไม่ใช่ทำง่ายนะเว้ย
ครับ
แต่คาถาทีนี้สิงเหได้ไป
เป็นจำเพาะบ่ครับครู เป็นจำเพาะที่เขาใส่มีดมันบ่ครับ
แม่นครับ
เป็นสูตรตีนิสุเหที่อยู่กับจตุโลหรือเปล่าครับ
ยังเลยครับ
ในช่อเดียวกันนะ
ไม่ใช่ตีนี้สิงเหสัตตานาเคเด้
คนละอย่างครับ
ถ้างั้นยังไม่ได้ครับ
นามาฟาตาสิงโหคโตพุทธพุทโธปรมาโนจิตโตสิงหาทาวาโสทายานิมิตตาโพโมอิทธิฤทธิโพโมนิมิตตาสิงโหพุทโธนิมิตตังเทวานิมิตตาอินตานิมิตโต
ยัง
อินตานิมิตเทวานิมิตตาอินตานิมิตโต นะโมพุทธายะ
ยังบ่ทันได้ครับครูครับ
ที่อยู่ในจดอยู่ในหน้าลูกยันตีนิสกี
แม่นคาถาปลุกมัน
สงสัย
โอ้ส่งให้เลยครูบา
นั่นล่ะปลุกตีนี้สิงเหว่าแม่นคาถาตีนี้สิงเหปลุกตีนี้สิงเห
ตัวกิน
อ๋อ
ตัวนี้ตัวกินผีสำหรับครับครู
แอนมิตัวกินผี
อันนี้เหมือนเป็นคาถาตัวแต่นะโมตัสสะตัสสะโมนะนะโมพระธาตุ
โอ้ แล้วทะเลียม
ว่าอยู่คือบ่
แล้วแต่ดวง
อันนี้
นี่รักษาต้องเมืองเหลี่ยมอื่น
ทำ
บ่คือกัน
เรียกใหม่ก็ได้ บางอันผมลงตัดไว้นะโมตัสสะตัสสะโมนะ
ต้องถามท่านนะเลยครับอันนี้
เรียกได้เรียกได้ เป็นจำคาถากินผีได้เป็นเรียกเอา ผมลงหลายแบบตัวถอดของกันผี
นะแม่หมอเล่มนี้
อมจิจินินิ
<laughs> ได้ไป เอาเดี๋ยวถอดของเดี๋ยวกินผี
นานาจิจิ
เอาได้ กินผีอย่าฟังกับท้องได้แล้วเอาถอดของ
จิจิจินินิ
แม่นตอนนั้นเลย
ถอดของบ่
ตอนนั้นกินผี
อ๋อกินผี
บ้าถอดของ
อ๋อถอดของ
อ่ะผมยังบ่สอนที่คาถา อันนั้นแน่
อยู่ในเหลี่ยมน้อยๆนะครับ
อาจจะมาได้
จิ
เหมือนกัน
จิจินินิ
เรามากินผีคนละตัว
อืม
อีหยังวะที่วัน
นานา
ใช่ผมได้จิจินี่นี่
อันจีจีนี่น่ะคาถาถอดของไหม
จิจิ จิจินี่นี่
มันเป็นคาถาถอดของ
นานา
อ๋อ
อ๋อ
เอาถอดของไปลากไปแบบกินผีไปสวด
อ่าอันเนี้ยถอดของ
อืม
จิจินี่นี่
กินจีคือหยัง
มันเป็นคาถาถอดของ
ถอดของ ภาษาถอดของคนใส่ไว้ครับ
กินจีบ่
จิจินี่นี่อันเนี้ย
แม่น
อมจิจินินิบ่
อันเนี้ยโอมจิจินี่นี่
จีจีนี่นี่
อืม
แม่นแหละอาจารย์แม่นแม่นแม่นเห็นอยู่
เนี่ยโอมด้านนี้
ปูเขียนตัว จานตัวหน่อยฮะ
อาจารย์ต้องกลับอีกด้านหนึ่งเนี่ย
แค่นี้ม้วนสารหลายครับ
โอมจิจินี่นี่นะนานานะ
เออแม่นอยู่
ใช่ครับเนี่ย
อันนี้ถอดของ
ใช่แล้วจ้ะมันเป็นคาถาถอดของจ้ะ
เหมือนกันผมก็ถอดของอยู่ หมอดูดิ
จีจีเหมือนกัน
อืม
ถอดของ
เอา
เอาแต่ถอดของไปนั่งก่อนดีกว่า นี่อย่าไปไกลมัน
ถอดของอาจารย์
ใช่ไหม
อ๋อ
มีถอดของมีตัดของ แต่เสกเหมือนกันหมดแหละ
เอาของ
การตามอารมณ์จ้า
อาจารย์
แต่มีครบนะจ๊ะ
มันละอันนี้
หลังเหลี่ยมจานจานกาวุธคุณตัว
จีจีโอมจีจีมินิ
หลังเหลี่ยมผมจานอันนั้นเนี่ย วุฒานี่วุฒาทีวุฒาทีวุฒาทีอะไร
มินิ
เออทีทีนี้นี่
เงี้ย
ข้างข้าง
ไหนดูดิ
ทำไมไม่เหมือนกันอันนี้
ประมาณ
ไม่ไม่อันข้างๆเหมือนขาดรอยแน่เนี่ย
จานมาคือกันแล้วก็เสก อันเดียวกันไป
อันเดียวกัน
เอกย้ำตั้งนิมิตเสียงอันเดียวกันเมื่อจะบา ย้ำจาน มันไปเนาะ
โอ้เลขเก้า
จะสิว่าจังไหนมันฟ้าไปเห็น
เก่าแล้วนะ
โอ้
โอ้
เอาเป็นยัง
ดวงดีแท้
บอกของอาจารย์มนาเพิ่นอยู่ไก่กล้อง
อันนี้เอาไว้ให้ผมเปิดใช่ไหม
ครับ
รวมแล้วเท่าไหร่อ่ะค่าทำ
ไม่หวานโทรศัพท์ผม อยู่ข้างนี้ ข้างนี้
ไม่ก็
เดี๋ยวผมแจ้งก็ได้ครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวบอกผมโอนให้
ไม่เป็นไรครับอันนี้เดี๋ยวพวกผมไปจ่ายกันเองนะ
จ่ายกันเองได้ไงเอาไปมันไม่ครบ12เล่มเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
จ่ายเฉพาะได้ไปนั่นแหละ
ไม่เป็นไรไม่อยู่ข้างๆ
มันเล่มละอะไรเท่าไหร่ 2,500 ใช่เหรอ
2,300ครับ
2,300
นี่อยู่บนลังน้ำ
เก็บไปใส่เด้อจ้าอย่าขายเด้อจ้า
ครับ
ครับผม
เฮ็ดยากยาก
กินทีนี่มาอัพพุทธเห็นบ่ครับผม
ซื้อว่าขายหรอกครับ
มาอัพพุทธ
เฮ็ดยากแท้ดี ขอคักๆขอเอาไว้ใส่ในนึงมันสิมีค่า น้อยๆยังที่ก็สิมีค่า ขับมึงเด้อ ขับมึงคำผมโลด
ก็จะคงไม่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวพวกผมไปจ่าย
ถอนสารมือก็ดีแล้ว
เฮ้ยมีเด็ก12เลย
ครับ
ถอนสาร
ส่วนมากถอนสารมีดพวกนี้สิใส่น้ำคัก
สอง
ครับ
นี่นั่นหรือคือหอพระเทวา
1,500เลย
มีใครอยู่ไหมนะ
โอละ 5,000
<laughs> ไม่มี
โอละ5,500
<laughs> เบา
<laughs> ตอบเอง
เบา เองเบาเอง
อาจารย์ครับเดี๋ยวพวกผมไปจ่ายกันเองก็ได้ไม่เป็นไร12เลย พอ
งั้นผมได้กำไร4 เล่มเนี่ย
ครับพออยู่ครับ เดี๋ยวผมไปจ่ายกันเอง
ก็เอาว่า ที่บันเอาว่าค่าจานเจ้า
อาจารย์บอล
บาทหนึ่ง
อาจารย์บอล
ผมไม่ได้มาไม่ได้ฝากนะ
ครับ
เพราะมันจำกัด แค่นี้
ครับอาจารย์
อันนี้ใบสำริด
อืม
บ่ได้ปรับมุ้งแข่งกันหรอก
อยากเขียนใบสำลีมีสำลีจาก
เล่มเล็กนะ
เส้นเล็กเดี๋ยวรอจองเอาไงครับ
อันนี้ใบสำริด พระเจ้าเฮ็ดมาให้จาน ผมได้ขอไว้ที่
ครับ
เพราะว่าย้ำเสียงมันดูดี
เป็น
มวลสาร
อาจารย์ขอเบิ่ง
ตอนแรกเขาจะเอาตะแกรงเผาผีผมบอกว่าผมไม่ทำ
อุ้ย นึกว่าตะแกรงแบบผีก็เอามือชักกลับเลย <laughs> ชักกลับไปก่อนปลอดภัยไว้ก่อน
ไม่ผมไม่ทำแล้วมันจานยากด้วย
แลนเขามือเลย
ก็เลยบอกว่าไปหาสำริด
มันเป็นเหล็กด้วยเนาะ
ไปหามวลสารสำริดเขาก็
มันแลนเขามือดอก
อ๋อ
จักตะแกรงเขาถึงจักมาจะใส่แน่
อืม ก็ถึงยังก็ยังไงเนาะ
เมียนครับ
ผมมีอันหนึ่งเลยเห็นของหลวงปู่คำบุเขาว่า เพิ่นว่าเฮ็ดจากตะแกรงเผาผี
ต้องคม บัดนี้ผมบ่มีเวลามันต้องเอาแม่เท่านั้นนี้คมต้องเอาดินกบต้องอู้สารพัดครับว่าสิมาเฮ็ดได้
ครับ ผมซื้อตอนเพิ่นมาแต่ว่าเพิ่นว่าเป็นของหลวงปู่คำบุ
ถ้าให้ผมจานเสก แต่ผมเอาให้เลยเนี่ยผมเฮ็ดได้
อืม
ก้อยเนี่ยผมก็เฮ็ดได้ แต่ว่าผมบ่รับผิดชอบเด้หลังจากหันรุ่นลูกรุ่นหลานเจ้าข่อยบ่เกี่ยวเด้
อืม
เอาผมซื้อไปขายออกบ่บัดนี้
ขายเลยครับ
อยู่บ้านจะลง
บ่ได้บอกว่าขายคือ หูระดับนั้นเพิ่นก็สิคมอยู่อันนี้หมายถึงว่าผมนะ
ครับ ครับ
ผมก็คิดกอกเนาะ
กำหนดต่างกันพร้อมบ่กับปูระหว่างท้าวเวสสุวรรณกับ
วันนี้ของขวัญวันเกิดอยู่อาจารย์แดง
ผมมีมาอยู่แต่ผมจะ
อยากได้ล็อกเก็ตอาจารย์นั่นน่ะ
โอ้ มีอยู่ครับปู
อาจารย์ต่อยอ่ะ
มีอยู่ครับปู
อ๋อ
ครับ
มือวันที่21บ่เป็นบ่ครับปู
เหลือ ขายบ่หมด
ครู
ราคาเกิน
ครูโอนั่งรออยู่
อยาก
ตาสามคูเลยครับ
ครับ
ไม่เอาไม่ขายแล้ว
ตาสามคู
ขายเฉพาะใบสำริดได้ไหมอ่ะ เอาเสียให้อยู่แล้วไป นะ
ครับซื้อ
เดี๋ยวตอนเด่นแล้ว ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
เหรียญ
เอาไปไว้นะคุณ
ครับ